ครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พบกับน้าเอ๊ะทีมงานบาดาลเทือนกับ ทีมงานวัยรุ่นยางวง ผมเรียกถูกนะวันนี้
ถูกต้อง
ผมติดต่อสู้ต่อสร้าง ผมซ้อมไว้เมื่อคืน มาเบิ่งครับพี่น้องวันนี้มาครับพี่ปาย พี่เบียร์
สวัสดีครับ
พี่ปอน
ครับ
สำคัญเลย เดี๋ยวซูม
ครับ
อาจารย์เล็ก <laughs> กะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ทีมอาจารย์สิพาผมได้ปลาบ่นะมันจะเกินนะวันนี้มาสุพรรณนะมากับทีมงานวัยรุ่นยางวงอะนะได้การขนาด พี่ปอนวัยรุ่นยางวงเป็นไงบ้างครับ โอ้โห มาถึงก็ใสโลเลยโอ้หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบครับ
โอ้แจ๋วจริง สุพรรณหวานเจี๊ยบอีกแล้ว อะไรอะพี่เบียร์โอ้ม้วนใหญ่เลย พี่เบียร์ม้วนใหญ่เลย เฮ้ย ไหน
นอนนิ่ง
นอนนิ่งๆก็กลิ้งสิครับ เฮ้ยไม่เจอ โอ้โหไม่ปอกนะครับวัยรุ่นยางวงอุ้ยตัวเท่ากันกับพี่ปอนเลย โอ้โหสุพรรณหวานเจี๊ยบอีกแล้ว มันอยากจะเกินนะพี่เบียร์นะได้กะ พี่เล็กทำอะไรครับ เอาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห ปลานิลตัวเลอะเลยสุพรรณ สุพรรณสุพรรณสุพรรณหวานเจี๊ยบอีกแล้ว ได้การครับอาจารย์ ปลาช่อนสุพรรณ มันอยากจะเกิน 7-8 ขีด เข่าหัวเลย สุพรรณหวานเจี๊ยบอีกแล้ว เฮ้ย ไซโล
ปีนึงครับพี่
ไซโอ้โห ทำไมอย่างนั้นเลย
ก็เห็นพี่
บอกว่าอยากกินปลาเกลือครับ
โอ้โหมันอยากจะเกิดนะปลาแดดนะโอ้ได้การอยู่ ไหนพี่ปายดูหน่อย โอ้โหหวานเจี๊ยบ เจี๊ยบเหมือนกัน ได้การ <laughs> ป๊อกป๊อกเป็นชื่อของก๋วยเตี๋ยว ส่วนปลาช่อน เอาหมด หวานเจี๊ยบสุพรรณ
มึงตองมาแล้วเนี่ย
ผมซื้อมา
เว้ยเฮ้ยซื้อมาไม่ใช่อย่างนี้ไอ้เบียร์ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เฮ้ยผมซื้อมาจริง
อุ้ย
ไปวาย
พี่ปาย
พักเที่ยงพักเที่ยง
ก็นั่นแหละมึงบอกให้กูเขย่าดูดิเลวปะล่ะ อุ้ย
พักเที่ยง
กินไม่กล้ากินเลยจานสิไหนน้ำบอกมี
โอ้โห พี่เล็ก
สวย
มันจะเกินนะ โอ้โหปลานิลสุพรรณ
เปิดตาปืนอย่างเงี้ยเลย
นะนอนนิ่งๆก็กลิ้งสิครับปลานิลโอ้โห
ชอบจังเลยสโลแกนนี้ขอซื้อต่อเถอะ
โอ้โห
ชอบเลยครับไป
หวานเจี๊ยบพี่
สุพรรณ
ประเด็นสุพรรณหวานเจี๊ยบ
สุพรรณหวานเจี๊ยบเฮ้ยพี่ปายสุดยอดอ่ะ นอนนิ่งๆก็กลิ้งสิครับแบบนี้โธ
นี่ดูถ้าไม่อยากดูปลาผมนะเนี่ย
่ เฮ้ยพี่เบียร์โอ้ย อะไรเนี่ย
เมียว
โอ้นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เกิน
พี่เจ๊ก็ไม่ธรรมดานะปลาช่อนฟาร์ม
พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่
แจ๋วเนี่ย
อย่าเกินครับสุพรรณแจ๋ววะพี่สุพรรณแจ๋ว
เดี๋ยวตับปีเขาบอกอย่างนี้
ป่านินใหญ่มาแล้วพี่น้อง อย่าเกินนะ ฝูงปลานินนะ เอาเลยเลยพี่ปอน พี่ปอนนะ กดคืบนึงต่ำกว่าท้องคืบนึง โอ้ยพี่ปอน ใส่โลโอ้โห
เกลือไปฮนา
ไม่เกลือฮะนา ไม่เกลือฮะนา หนามทัน
มาอีกแล้วพี่เอสทางล่างละข้าม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่ปอนมาอีกแล้ว
ปลานั้นเลยนะ ไอเบียร์ปลานั้นหรือว่าปลา
เฮ้ยพี่เบียร์มาอีกแล้ว เรียกอาจารย์มามีรุ่นนี้เลย มาแล้วมาแล้วพี่ปอนเอาได้ไหม
ปลานั้นเลยนะปลา
อย่าเกินนะ อย่าเกินนะ ใส่โลนะ ใส่โล ได้การขนาด สวัสดีครับ
ครับ
ก็เดินทางมาถึงเวลาสุดท้ายแล้วจะกลับบ้านกันแล้ว ก็มาดูผลงานพี่ปอน วัยรุ่นยางวง
ครับ
สวัสดีครับพี่ปอน
เดี๋ยวพี่
โอ้มันอยากจะเกินนะ ปอดตัวป่า ของพี่ปอนนะครับ เห็นมั้นอเห็น อู้
เยี่ยมครับ
สุดยอดเยี่ยม ของอาจารย์เล็ก ใส่ละกล้องมันไปทางใดล่ะ หรือว่าพี่เล็กย่างนี้ พี่เล็กสวัสดีครับ เป็นไดมื้อนี้มาสุพรรณ
ลังแทบแตก
เบิ่งของอาจารย์เลย โอ้ เกิน เกิน มันจะเกิน สุพรรณหวานเจี๊ยบอาจารย์
หวานเจี๊ยบครับผม
พี่ปาย เฮ้ย โอ้ พี่ปายวัยรุ่นยางวงครับ พี่ชายอีกหนึ่งคน โอ้ ยังนอกเลย ว้า เกิน สุดยอดเลยพี่
สุดยอดครับวันนี้
เอาอันนี้ก่อน อันนี้ของน้าเองครับ โอ้ มันจะเกิน ปลาค่อใหญ่กับมีนะครับ หลายอยู่ ได้หลายนะครับมื้อนี้ ค่อนข้างได้อยู่ เบิ้ง ของเขาพี่เบียร์ วัยรุ่นยางวง
ครับผม สวัสดีครับ
เป็นไงพี่
โอ้ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
สุดยอดครับ
ดูดิ ดูดิ จับไอ้ตัวนี้
โอ้ย หมานคือกัน หมานคือกัน
สุดยอดครับ
มันเป็นคู่ปรับกัน โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ สุพรรณหวานเจี๊ยบไหมครับ
หวานเจี๊ยบ
มีความสุขม่วนๆ ครับพี่น้อง